สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการคนชอบส่องพระนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เลสพันล้าน หลวงปู่บุญมานะครับ ซีลเดิมๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะให้รับชมกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธรรมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เพิ่งออกใหม่ๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปี 2564 นะครับ เดือน เมษายนนี้ครับ เพิ่งได้รับมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา ให้รับชมกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ พร้อมแล้วก็ มารับชมกันเลยนะครับ นี้ เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลือง โอ้ยเลขโค้ดอยู่นี้ หมายเลขโค้ด 496 สักครู่นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ รับชมกันชัดๆเลยนะครับ นี้นะครับ ลงยาขอบแดงลงยาพื้นฟ้านะครับ ตัวยันจะลงยาเขียวนะครับ เนื้อทองเหลือง มาชมอีกหนึ่งลุ้นกันนะครับ ดูกันนะครับว่าจะได้เนื้ออะไรครับ เนื้อเงิน ทองเหลืองอีกแล้วครับ ทองทิพย์ ลงยาแดง ขอบน้ำเงิน อาบาก้าจะไม่มีเลยเหรอครับ 3 รุ่นนี้ <coughs> โอ้โห ทองเหลืองหน้ากากเงินนะครับ ลงยาดำขอบแดง เลขโค้ด389ได้แต่เนื้อทองเหลืองนะครับ แต่นี้สวยนะ ลงยาพื้นดำนะครับ หน้ากากเงินหลวงปู่บุญมา ชมกันชัดๆเลยครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับยันแล้วก็ เขียนว่าหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทอง อำเภอกบินบุรีจังหวัด ปราจีนบุรี พันล้าน2564นะครับ หมายเลขโค้ดเราจะตอบตรงนี้นะครับ389น่าจะ789สวยนะ สรุปก็ มีแต่ทองเหลืองนะครับ เนื้อแก่นี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเลทขนาด4บาทนะครับ ขนาด4บาท ก็สวยใช้ได้นะครับ เลทรุ่นนี้นะครับ ก็น่าเก็บสะสมอีกรุ่นนะครับของหลวงปู่บุญมานะครับ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ รุ่นนี้ก็จะ เลทพันล้าน ต่อจากเลทพันล้านอะไร ของหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัด ต่อมาก็เป็นหลวงปู่บุญมานะครับเลทพันล้านรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ ของหลวงพ่อพัด หลวงพ่อรวยหลวงปู่บุญมา ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ <coughs> ไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ